ไปกันมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube หรือทาง TikTok นะครับตอนนี้เนี่ยผมมีผู้ติดตามรวมมากกว่า 500,000 คนแล้วครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆอีกนิดนึงครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับมีคำถามต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ทาง Facebook นะครับแล้ว inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับหรือทาง YouTube นะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับเพราะผมเป็นคนตอบคำถามทาง inbox แล้วก็คอมเมนต์เองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้เนี่ยก็จะมาบอกนะครับเทคนิคที่จะเก็บตัวน้ำมะขามเปียกให้ได้นานนะครับอันนี้ผมให้ดูตัวอย่างของผมก่อนนะปกติ ผมอาจจะทำแบบนี้นะครับก็คือทำไว้แล้วก็ใส่โหลนะครับ ปิดฝา ฝาก็จะรองด้วยพลาสติกแบบนี้ นะแล้วก็ปิด นะครับใส่ตู้เย็นธรรมดาอย่างเงี้ยเก็บได้นานนะครับนะแต่ว่า วันนี้จะมีอีกวิธีหนึ่งคือแบบว่าเก็บได้แบบมากกว่า6เดือนขึ้นไปนะครับอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าที่ผมทำอันเนี้ยมันจะอยู่ได้ประมาณ3เดือนนะครับเดี๋ยวอันเนี้ยผมก็ต้องแบบ เคลียร์ทิ้งหรือเอาไปใช้ให้หมดแล้วนะครับเพราะว่ามันครบ3เดือนแล้วมันก็จะแบบว่า ไม่ค่อยดีแล้วนะครับนะสังเกตได้เลยว่าเนี่ยผมเขียนตั้งแต่25 ตุลา 2564 วันนี้ก็คือ3เดือนละเดี๋ยวนี้ผมจะไปทำกับข้าวให้หมดนะครับแต่ว่า ขั้นตอนการทำน้ำมะขามเปียกวันนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ไม่เหมือนตัวนี้นะครับนะก็คือจะทำให้มันอยู่ได้มากกว่า6เดือนนะครับนะโดยที่แบบว่าไม่เสียรสชาติไม่เพี้ยนด้วยนะครับนะก็มาเริ่มทำกันเลยนะครับ เริ่มจาก มะขามเปียกอันนี้ก็เลือกที่แบบว่า สดใหม่นะครับดูสีไม่มีมอดกลิ่นไม่หืนไม่ลานะครับนะ อันนี้ประมาณครึ่งโลนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะใช้แค่ ประมาณสัก2.5 ขีดนะครับ นะเพราะว่าถ้าแบบว่าบ้านๆอะไรเงี้ยเราก็แบบว่า แค่สัก2 ทำ2 ขีดเนี่ยก็เก็บไว้ได้กินแบบว่า นานแล้วนะครับนี่ให้ดูเลยว่าแบบว่ามะขามเปียกที่ผมซื้อมามันค่อนข้างที่จะใหม่เนาะก็คือมันยังนิ่มอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหม ถ้ามะขามเปียกที่มันเก่าอ่ะสีมันจะดำคล้ำนะครับแล้วก็ มันก็จะแบบ ไม่นิ่มแบบเนี้ยอันนี้คือแบบยังใหม่ๆอยู่อย่างเงี้ยโอเคนะครับแนะนำ เอามาทำตัวน้ำมะขามเปียกเก็บไว้ได้เลย จากนั้นก็ใส่น้ำนะครับ อันนี้น้ำร้อนนะครับผมตวงเรียบร้อยนะครับประมาณ500มิลลิลิตรนะครับแล้วก็ไปต้มเนาะ ก็ ใส่ลงไป แบบนี้เลยนะครับมันอาจจะดูเยอะนะแต่ว่าเดี๋ยว ตัวมะขามเปียกมันจะอืดขึ้นมาอีกนะครับ ขั้นตอนเนี้ย ใครที่จะทำเป็นน้ำแบบ ใส่โหลเก็บไว้ด้วยก็ แนะนำให้แบบว่าสะอาดนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะเก็บได้นานกว่าเนาะ ประมาณนี้นะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวรอให้ตัว มะขามเปียกเขาอืดนิดนึงแล้วก็ตัวน้ำที่เราแช่ตัว มะขามเปียกไว้อะมันจะแบบ เย็นลงนะครับนะเดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับ หลังจากน้ำมะขามเปียกเย็นนะครับก็ได้แบบนี้ นะผมเอาไปคั้นแล้วก็กรองเห็นไหม สังเกตว่ามันจะข้นพอดีนะครับนะแล้วก็ อันนี้ผมทำรอไปแล้วนะก็คือ หยอดแล้วก็ไปแช่ช่องฟรีซนะครับเพราะไม่งั้นจะเสียเวลาเนาะ ก็ทำมาให้ดูก่อนนะครับ พอเคาะแล้วก็รอเขานิดนึงนะครับเขาก็จะแบบค่อยๆออกมานะครับก็จะได้เป็นก้อนๆแบบนี้ ส่วนตัวผมก็จะทำแบบนี้แล้วก็อาจจะใส่กล่องนะครับหรือว่าใส่อะไรก็ได้นะครับเนี่ย แช่ตู้เย็นไว้เวลาเรามาใช้เราก็หยิบออกมาเป็นก้อนอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ลงไปในร้อนๆได้เลยนะครับมันก็ จะง่ายแล้วก็สะดวกนะครับนะครับ อันนี้ผมไว้แช่ไว้ก่อนเนาะ สำหรับใครจะทำต่อก็เนี่ยมาหยอดไว้นะครับเหมือนเดิม ก็คือหยอดแค่ใส่พิมพ์ให้เต็มอย่างนี้นะครับแต่ที่สำคัญคือตัว น้ำมะขามเปียกต้องเย็นสนิทนะครับไม่งั้นตู้เย็นเราจะพังเนาะแล้วก็วิธีการทำแบบนี้เหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆอยู่คอนโดอยู่บ้านนะครับสะดวกเอาไปใส่ต้มยำแกงต้มแซ่บเงี้ยแกงส้มนะครับใส่ 4-5 ก้อนก็คือแบบจบเลยไม่ต้องมานั่งบีบคั้นแล้วก็พอถ้าใช้ไม่หมดมันก็จะเหลืออะไรเงี้ยนะครับนะก็เป็นอีกวิธีง่ายๆนะครับที่ผมเอามาบอกกันนะครับส่วนตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะนำไปแช่ตู้เย็นให้มันแข็งนะครับแล้วก็เก็บแบบที่ผมบอกเนาะยังไงถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ไปแช่ตู้เย็นกันนะครับ